สิ่งที่กังวลมากในปัจจุบันคือเรื่องของ A I A I คือปัญญาประดิษฐ์หรือมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยคอมพิวเตอร์เนี่ย มันเข้ามาทำงานแทนคนเรา เรากังวลกันมากว่า งานจำนวนมากจะหายไปจากโลกใบนี้ งานจำนวนมากที่เราเคยทำอาชีพหลายๆอาชีพจะหายไป นั่นคือสิ่งที่เรากังวลกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว A I ไม่ได้แย่งงานคน A I เนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาตามปกติธรรมชาติของมนุษย์ การเปลี่ยนแปลงนี้มันมีอยู่ตลอดเวลามีอยู่เสมอเป็นช่วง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  เหมือนสมัยก่อนเราใช้ควายไถนา อยู่ๆ ก็มีรถไถนาเดินตามมาแทนที่ควาย คนก็กังวลกันมากว่า เออถ้าไม่มีควายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคนก็กังวลกันมากเพราะว่าทุกคนก็คุ้นเคยกับการใช้ควาย และควายไถนาเนี่ย ควายมูลค่ามันเพิ่มขึ้นควายกินหญ้า ไม่ได้จ่ายค่าหญ้า และมันขี้ออกมา ก็เป็นปุ๋ย เรารู้สึกว่าควายมันมีประโยชน์มาก แต่พอรถไถนาเดินตามเข้ามาเนี่ย เราต้องซื้อรถไถนาที่แพงกว่าควาย และ รถไถนามันกินน้ำมันไม่ได้กินหญ้า รถไถนาไม่ได้ขี้ออกมาเป็นปุ๋ยเหมือนควายแต่รถไถนาให้ความสะดวกสบายในการทำนาสูงมากทำให้คนทำนาทำเกษตรได้มากและเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนแรก คนก็กังวลการเปลี่ยนแปลงนี้แต่ช่วงหลังมา เราก็ยอมรับว่ารถไถนามันมาแทนควายจริงมันดีจริง ต่อมาเราก็มีรถแทรกเตอร์มาไถนาแทนรถไถนาเดินตาม ซึ่งมันก็แพงขึ้นอีก คนก็ยอมรับมันอีก จนถึงทุกวันเนี่ย คนก็ใช้แทรกเตอร์เป็นส่วนมาก ไม่มีคนใช้รถไถนาเดินตาม มากนักเหลือเหลืออยู่น้อยมากในปัจจุบัน ฉะนั้น A I เนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงชนิดหนึ่งซึ่งไม่ได้ต่างจากการเปลี่ยนแปลงของรถไถนาเลย ฉะนั้น A I ไม่ได้เป็นปัญหาแต่มันคือการพัฒนาของมนุษย์ที่พัฒนาไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่เป็นปัญหาในปัจจุบันเนี่ย คือ การศึกษา เพราะว่าการศึกษาที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นการออกแบบการศึกษา ให้คนเป็นหุ่นยนต์มนุษย์เราไม่ได้ฝึกตัวเองที่จะเป็นมนุษย์ เราถูกฝึกให้เป็นหุ่นยนต์จะโดยใช้ระบบการศึกษา ทำให้คน ทำงานเหมือนหุ่นยนต์ ก็คือทำเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะอย่าง ทำได้เฉพาะอย่าง เหมือนกับ เอ ไอ เอ ไอ ที่มันสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันนั่งขันน็อต มันก็นั่งขันน็อตทั้งวันมันจะทำอย่างอื่นไม่เป็น และวันนี้มนุษย์ก็ถูกฝึก ถูกสั่งสอน ถูก ตั้งโปรแกรมให้ทำงานเหมือนหุ่นยนต์ เวลาหุ่นยนต์ พัฒนามากขึ้น มนุษย์กลายเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่พัฒนา เราจึงกลายเป็นคนตกงาน เราตกงานเพราะเราทำตัวเหมือนหุ่นยนต์ เราทำได้อย่างเดียว คนที่เรียนบัญชีมาก็ทำบัญชีอย่างเดียว พอ เอ ไอ มาทำบัญชีแทนเราได้ปุ๊บ เราก็ไม่รู้จะทำอย่างอื่น คนที่ ออกแบบบ้าน ออกแบบได้อย่างเดียว ทำอย่างอื่นไม่เป็น แต่พอ เอ ไอ มาออกแบบแทนเราได้เนี่ย เราก็ไม่มีงานทำ นั่นก็เพราะว่าเราทำตัวเป็นหุ่นยนต์เหมือน เอ ไอ เรากำลังจะแข่งกับ เอ ไอ นั่นคือสิ่งที่เป็นปัญหา ฉะนั้นระบบการศึกษาที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย เป็นการศึกษาที่ฝึกให้คนเป็นหุ่นยนต์ เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะอย่าง เป็นคนที่ทำได้ น้อยอย่างมาก มีความสามารถน้อยมาก ซึ่งนั่นไม่ใช่ลักษณะของมนุษย์ มนุษย์มีความสามารถที่จะทำได้หลากหลายมาก ที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เยอะมาก และก็มีวิธีคิดที่หลากหลายซับซ้อนได้มากกว่า เอ ไอ หลายเท่า แต่เรากลับทำลายศักยภาพของเราโดยการล้างสมอง โดยใช้ระบบการศึกษาล้างสมองมาให้คนนี้ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องผ่าตัดนะ คนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องบัญชีนะ คนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องจักรอันนี้นะ เครื่องยนต์อันนี้นะ นี่คือการฝึกคนให้เป็น หุ่นยนต์หรือเป็น เอ ไอ นั่นเอง ดังนั้นเราจึงต้องไปแข่งกับ เอ ไอ แต่ถ้าเราไม่ได้ถูกฝึกให้เป็น เอ ไอ เราจะไม่มีปัญหาในเรื่องของ เอ ไอ เราจะใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือ แทนที่มันจะมาแย่งงานเรา เราก็จะใช้ประโยชน์จากมันมากขึ้น เพราะ ถ้าเราเป็นมนุษย์เนี่ย เป็นคน ที่ พึ่งตนเองได้ เป็นคนที่สามารถ ทำได้หลายๆอย่างเนี่ย เรามีทางเลือกเสมอ ชีวิตไม่เคยมีทางตัน ถ้าเรากลับมาพัฒนาตัวเองให้เป็นคนปกติ เราจะไม่มีปัญหากับเรื่อง เอ ไอ มาแย่งงานเราในวันนี้เลย เพราะ เอ ไอ ทำหลายๆอย่างที่เราทำ ไม่ได้ A.I ไม่สามารถที่จะคิดได้เหมือนเรา ไม่สามารถที่จะพลิกแพลงได้เหมือนเรา ไม่สามารถที่จะเข้าใจ อะไรต่างๆได้ลึกซึ้งเหมือนเรา และ A.I ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เร็วเหมือนเรา เราจึงไม่ควรจะหวาดกลัวเรื่อง A.I เข้ามาแทนที่เรา ขอให้เราฝึกตัวเองให้เป็นคนปกติ อย่าเป็นหุ่นยนต์ ถ้าเราเป็นหุ่นยนต์ เราจะมีปัญหา เพราะเราสู้ A.I ไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าเราเป็นคนปกติ เราจะไม่มีปัญหา เพราะเราทำได้มากกว่า A.I ดังนั้น การศึกษาในปัจจุบันเนี่ยคือการฝึกให้คนเป็น A.I สถาบันการศึกษาคือโรงงานผลิตหุ่นยนต์ เมื่อเราไปเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงปริญญาตรีเนี่ย นั่นคือโรงงานผลิตคนให้เป็นหุ่นยนต์ ไม่ได้ฝึกให้คนเป็นคน ดังนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราสามารถที่จะกลับมาพัฒนาตัวเองให้เป็นคนปกติได้ไม่ยาก แต่ปัญหาคือเราถูกล้างสมองมานาน เราไม่กล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนปกติ เราไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง เรากลัวการเปลี่ยนแปลง นี่คือปัญหาในวันนี้ ไม่ใช่ปัญหาของ A.I มันเป็นปัญหาของเรา เพราะว่าโลกใบนี้ มันมีช่องทางมีโอกาสมีอะไรต่างๆ ให้เราเลือกได้เยอะแยะมากในชีวิตจริงของเรา แต่ พอเราถูกฝึกไม่ให้เลือก ถูกฝึกให้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เท่านั้น นั่นคือข้อจำกัดในชีวิตเรา ทุกอย่างรอบตัวเราเป็นอาชีพได้หมด ทุกอย่างรอบตัวเราสามารถสร้างรายได้ได้ ทุกอย่างรอบตัวเราสามารถผลิตอาหารได้สร้างบ้านได้ทำอะไรต่างๆที่เราต้องการได้เสมอ นั่นคือศักยภาพของคนของมนุษย์ แต่เมื่อมนุษย์ถูกฝึกให้เป็นหุ่นยนต์ปุ๊บ เราก็จะมองสิ่งเหล่านี้เป็นแค่ วัตถุ อย่างหนึ่งเท่านั้นเอง เราไม่รู้จะใช้ประโยชน์มันยังไง ถ้าไม่มีเงินไปจ้างคนมาทำเราก็จะทำมันไม่ได้เลย นี่คือข้อด้อย ของการพัฒนาในปัจจุบัน เราถูกพัฒนาให้เป็นหุ่นยนต์ ฉะนั้นในวันนี้ถ้าเราต้องการที่จะอยู่รอด ต้องการที่จะว่าไม่ ให้ A.I เป็นอุปสรรค ต้องการที่จะใช้ A.I เป็นเครื่องมือเนี่ย เราต้องกลับมาพัฒนาตัวเองให้เป็นคน ปกติ กลับมาเปลี่ยนวิธีคิดของเราให้เป็นคนปกติ มันไม่ยากที่จะเปลี่ยน อุปสรรคอย่างเดียวคือความกลัว ความกลัวที่ระบบการศึกษาฝังไว้ในหัวเรา ทำให้เราไม่กล้าเปลี่ยนแปลง ไม่กล้าทำอะไรใหม่ ไม่กล้าคิดอะไรใหม่ นี่คืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในการที่จะ เปลี่ยนจากหุ่นยนต์กลับไปเป็นคนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครกล้า คนนั้นก็จะสามารถ ที่จะกลับไปเป็นคนได้อย่างง่ายๆ พอเรากลับไปเป็นคนแล้วเราก็จะรู้สึกว่า โอ้ชีวิตเนี่ยมันอิสระมาก มันสนุกมาก มันทำอะไรได้เยอะแยะเลย และเราก็จะมองเห็นว่า A.I คือเครื่องมือที่เราสามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ได้ A.I ไม่ใช่เจ้านายเรา A.I ไม่ใช่คนที่จะมาแย่งงานเรา เพราะเราเหนือกว่า A.I นั่นเอง ฉะนั้นในสภาวะอย่างนี้ ผมคิดว่าการใคร่ครวญเรื่องนี้ให้ลึกซึ้ง เราก็จะเห็นว่า ไม่มีอะไรน่ากลัวเรื่อง A.I เลย เพราะเราสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านั้นแน่นอนครับ